สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เพื่อนๆมีเมนูกันหรือยังคะ วันนี้เราจะผัดกะเพราหมูชิ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอากระทะมาเทน้ำมันลงไปค่ะ ให้น้ำมันของเราร้อนๆนะคะ เราก็เอาหมูของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้หมูของเราเป็นหมูติดมันนะคะ ผัดกะเพราแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ เราก็เทลงไปก็โคเลโคเลตามด้วยปรุงรสด้วยรสดีนะคะ ผงปรุงรสของเราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัด ถ้าเราใส่รสดีลงไปก่อนนะคะ รสชาติหมูของเราจะกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากๆนะคะ แต่เราจะผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ เราก็ผัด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 ไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ผัดกะเพราต้องอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้อร่อยสุดๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำทานได้ค่ะ ลองทำดูได้นะคะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะผัดผัดผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอหมูเราสุกเข้าที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราอยากกินรสชาติจัดจ้านมากๆค่ะ พริกก็จะเยอะหน่อยค่ะ เราก็ผัดพริกเข้าที่แล้วเราก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันกับหมูของเราเลยค่ะ ผัดผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยๆจนกว่าพริกของเราจะหอมนะคะ ตามด้วยเราก็จะเทน้ำล้างครกลงไปค่ะ บ้านนี้ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยผงนัวของเราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้า ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆแต่อร่อยอร่อยหอมมากๆค่ะ ตามด้วยเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ เติมน้ำปลาลงไปก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยโคเลเสร็จแล้วเติมน้ำมันหอยของเราลงไปค่ะ ซอสน้ำมันหอยเพิ่มรสชาติกลมกล่อมหอมหอมค่ะ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยตามด้วยโรยใบกะเพราบ้านของเราลงไปจ้า โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า คนคนคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เมนูนี้เด็ดมากๆค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ไข่ดาวนะคะ อร่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำนิดนึงค่ะ พอดีว่าแห้งนิดนึง เราก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึงค่ะ เราก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ใบกะเพราของเรานะคะ มีกลิ่นคลุกกับหมูของเราค่ะ หลังจากสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟเตรียมจานจ้า ตักลงใส่จานเลยค่ะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูชิ้นของเราอร่อยอร่อยเลย